วันนี้มีเพ้นท์กระเป๋าสานนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีเป็นอักษรตัว P เป็นกระเป๋าทรงจีบอย่างนี้ อันนี้คืออักษรตัว P นะคะ ใช้สีเป็นสีบานเย็น รูปตัว P นะคะ กระเป๋าจีบจะมี2ใบ ก็คือใบนี้เป็นรูปตัว B อีก1ใบ อันนี้พี่โชว์ลงสี ของทางเรานะคะ ก็จะมี2ใบนี้ ลายนี้คือลายที่ลงใน YouTube เมื่อคราวที่แล้ว เป็นลายสีขาวตัดกับ สีน้ำตาลอันนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นฟอนต์เหมือนอักษรเขียนนิดนึง อันนี้คือเขียนสด ไม่ได้ใช้ สติกเกอร์นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมหูถัก อันนี้นะคะ เนื้อจะแน่นเลยนี่ผลงาน อันนี้เป็นใบที่3ใบต่อมานะคะ ต้องยอมรับว่ากระเป๋าแถบสีกำลังมาแรงมาก ชื่อคุณยุ้ย อันนี้ฟอนต์เราก็ลอกจากกระดาษสติกเกอร์ กระเป๋าใบนี้น่ารักตรงที่มันจะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ ก็คือมันจะมีเทราดเข้ามา แล้วก็เก๋ๆก็คือมีโบตรงนี้ ก็คือจากสายมากลายเป็นโบอย่างนี้นะคะ สีเพ้นท์ที่ลูกค้าเลือกนี่ลูกค้าเลือกสีเพ้นท์เองเลยนะคะ ก็คือเหลืองขาวน้ำเงิน ซึ่งมันเข้ากันมากๆเลย ดีมาก ใบที่5นะคะ ฟริงสีสันสดใสมาก แจ่มมาก พี่โชว์เล่นแชมพูแบบว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวมากค่ะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นสันแถบแนวตั้ง ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าขนาด 12 คูณ 12 นิ้วนะคะ มีขอบ เนี่ยเนาะขอบ แล้วก็เป็นกระเป๋าเท่ากับใบตัวนี้ CAT ค่ะ แต่ว่ารูปแบบไม่เหมือนกันตรงที่ว่าตัวนี้ มีขอบ ตัวนี้ไม่มีขอบ และการระบายสีเพ้นท์ก็อันนี้เป็นแนวนอน อันนี้เป็นแนวตั้ง ก็ได้ความเก๋ทั้งสองแบบนะคะ และนี่ก็คืออีก 5 ใบที่เหลือนะคะ เรามาดูลายกันนะคะ จะมีเป็นแบบทรงนี้นะคะ อยู่ 3 ใบ แล้วก็เป็นทรงที่มีโบแบบนี้ เหลืออยู่ 1 ใบ แล้วก็เป็นทรง 12 คูณ 12 อีก 1 ใบนะคะ รวมทั้งหมด 5 ใบ ลูกค้าก็จะสั่งทำเป็นตัวอักษร นี่เลย ตัว N อันนี้พี่โชไล่ลายลูกค้าบอกเอาสีฟ้า แต่ว่าพี่โชคิดว่าถ้าเติมสีน้ำเงินอีกนิดนึงมันจะทำให้ดูมีมิติขึ้นมานะคะ พี่โชก็เลยไล่สีให้ ส่วนใบที่2เป็นอักษร K ค่ะ อันนี้เป็น K Vintage สีชมพู สีนี้ลูกค้าเป็นคนกำหนดเองเนาะ ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นตัว B ลูกค้าสั่งสีน้ำตาลค่ะ แต่ว่าพี่โชเห็นว่าถ้าเติมสีขาวตรงขอบแล้วมันน่าจะเด่นขึ้นแล้วมันก็เด่นจริงๆ นี่ กระเป๋าที่เป็นโบ เป็นตัว A อันนี้เป็นวินเทจสุดๆ มี A เล่นหางด้วย สีขาวเด่นมากเลย และใบที่ 5 ของการเพ้นท์นะคะ ลูกค้าสั่งแบบเดิมแต่ขอย่อตัวอักษรให้เล็กลง แล้วก็ขนาดแถบให้เล็กลง เป็นสีชมพูกับม่วงเหมือนเดิมค่ะ และนี่ก็คือ 5 ใบหลังจากที่ 5 ใบแรกเราส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเพ้นท์เพียงส่งกระเป๋ามาแล้วก็บอกแบบและสีที่ต้องการ แค่นี้คุณก็จะมีกระเป๋าสานเก๋ๆเอาไว้ใช้งานแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้อาจจะไม่มีการวิธีการเพ้นท์ให้ดูแต่เรามีผลงานที่เพ้นท์เสร็จแล้วให้ชม ดังนั้นก็ลองติดต่อหาพี่โชได้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ